สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แล้วจะ มารีวิว หวีให้ดูนะคะ รัฐสั่งหวีมาสองตัวนะคะ สั่งสีขาวกับสีดำของ Amazon สองตัวนี้ขายแพ็คคู่นะคะ ขายแพ็คคู่สิบสองยูโรนะคะ เดี๋ยวรัฐจะมา ลองหวีให้ดูนะคะ ว่าดีจริงหรือเปล่านะคะเนี่ยตัวข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะตัวข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ เส้นผมติดเส้นผม รัดลองหวีดูแล้วเมื่อกี้เนี่ยค่ะตัวข้างในเขาจะเป็น เป็นขนเล็กๆอ่ะเป็นขนเล็กๆเป็นซี่เล็กๆเนี่ยค่ะ หวีดีดีนะคะเมื่อกี้รัดลองหวีดูแล้ว เขาจะนวดหัวเราไปในตัวนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วผมเราก็จะเนียนมากนะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะแนะนำเลยนะ นะคะ สำหรับแปรงนะคะแปรงสำหรับสำหรับแปรงผมยาวนะ นี่ค่ะ แปรงแล้วจะเนียนเลยนะคะ เพราะว่าซี่เล็กๆเขาเนี่ยค่ะซี่เล็กๆเขาเนี่ยเวลาเราหวีเราก็จะช่วยนวดหนังศีรษะเราด้วยนะคะ ลองสั่งมาใช้ดูนะคะเพื่อนๆใช้ดีค่ะใช้ดีมากด้วย หวีผมแล้วก็เหมือนนวดหนังศีรษะไปในตัวเลยนะ นะคะ แปรงนะคะ ไม่แพงนะคะสองตัวนี้สิบสองยูโร สั่งจาก Amazon รัฐสั่งมาสองตัว เป็นแพ็คคู่ นะคะเหมือนเราคันหัวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้แปรงนี่นวดหัวเราได้ นะคะนวดหัวได้ เขาจะแปรงเส้นผมดีมากเลย นะคะ สี นี่อีกตัวนึงเป็นสีขาว นัดสั่งมันเป็นเขาเป็นแพ็คคู่นะคะเป็นแพ็คคู่ แล้วก็เลยสั่งมาสองตัว นะคะ แล้วก็จะแกะผิวปากให้ดู นะคะจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะ แล้วก็ ประมาณนี้นะ แล้วก็ด้านขนแปรงของเขานะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะด้านขนแปรงก็จะเป็นแบบเป็นหนึ่งซี่แล้วก็เป็นขนขนรอบๆอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ลองสั่งมาใช้ดูนะคะใช้ดีมากเลย แปรงหวีผมนะคะ ของ Amazon สั่งจาก Amazon ค่ะ โอเคนะคะ มาแปรงผมให้ดูค่ะ แนะนำแปรงนะคะ แปรงหวีผมยาว นวดผมไปในตัวด้วย นี่ค่ะ โอเคค่ะลาไปแล้วค่ะ แปรงหวีผมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ